โจทย์ข้อนี้นะครับสำหรับใครที่ได้รับเอกสารของครูไปนะครับ เดี๋ยวเราขอแก้ไขตัวโจทย์นิดนึงนะครับ ตรงนี้ ให้แก้เป็น x กำลัง2ลบ1นะครับ ในเอกสารนะครับ มันน่าจะเป็น x กำลัง2บวก1นะครับ ถ้าเกิดใช้ค่านั้นคำตอบมันจะไม่ตรงในช้อย ต่อนะครับ จากโจทย์นะครับ โจทย์บอกอะไรเราบ้าง โจทย์ให้กราฟมา 2 ตัวนะครับ ก็เป็นสีฟ้ากับสีชมพู โดยที่เขาบอกว่า f(x) เนี่ยเป็นฟังก์ชันพหุนาม ตัวแรกนะ บอกมาแค่นี้ แสดงว่าเราไม่รู้เลยว่าหน้าตาของ f(x) เนี่ยจะเป็นอย่างไร นะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันตัดกับกราฟ y เท่ากับ 3x ลบ4กราฟ y เท่ากับ 3x ลบ4อันนี้เรารู้ครับ เพราะว่ามันเป็นพหุนามดีกรี1ใช่ไหมแสดงว่าหน้าตาของกราฟเนี่ยต้องเป็นสมการเส้นตรง เป็นกราฟเส้นตรงแน่ๆเลยนะครับ โดยที่จุดตัดของมันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อ x เท่ากับ2แล้วก็ x เท่ากับ5แปลว่าข้อนี้มีจุดตัด2จุด นะครับอ่ะถ้าเกิดใครเข้าใจ ประโยคที่พูดเมื่อสักครู่นะ ข้ามในส่วนต่อไปนี้ได้เลยนะครับ ใครยังงงอยู่ เดี๋ยวมาดูเป็นรูปกันว่าถ้าเกิดมองเป็นภาพแล้วมันจะออกมาเป็นลักษณะประมาณไหนนะฮะอันดับแรกเลยนะครับ กราฟของฟังก์ชันพหุนาม y เท่ากับ f(x) เราวาดขึ้นมาก่อนเป็นเส้นโค้งอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้โจทย์ไม่ได้ให้เนาะแล้วก็คาดเดานะมั่วๆมันขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะฮะ จากนั้นนะครับเขาบอกว่ามันไปตัดกับกราฟ y เท่ากับ 3x ลบ4นะครับ ก็คือ สมการเส้นตรงนะครับ ก็วาดกราฟเส้นตรงลงไป ตั้งชื่อ y เท่ากับ 3x ลบ4สังเกตว่ากราฟทั้งสองนี้มีลักษณะไม่เหมือนกันเลย แต่สิ่งที่มันมีร่วมกันก็คือจุดตัดครับ ตรงนี้กับตรงนี้ ทำไมถึงมี 2 จุดนะครับ เพราะว่าตัวโจทย์บอกว่ามันตัดกันที่ จุดแรกคือเมื่อ x เท่ากับ 2 อีกจุดหนึ่งคือเมื่อ x เท่ากับ 5 นะครับ เกิดขึ้น 2 จุดนะครับ หน้าตาของกราฟถ้าเราพลอตออกมา มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะประมาณ 80% นะครับ หน้าตาประมาณนี้แหละ ต่อไปนะครับ ความหมายคืออะไร ให้มาดูทีละจุดครับ ตามปกติแล้วเนี่ยกราฟ 2 กราฟเนี่ยมันจะมีค่าไม่เท่ากันใช่ไหมคือหน้าตามันจะไม่เหมือนกันเลย สมการก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของจุดที่ได้เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกัน ยกเว้นนะครับ 2 กรณี กรณีแรกคือถ้าเกิด x เป็น 2 ค่า y จากกราฟทั้ง 2 มันจะมีค่าเท่ากัน แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือเมื่อ x เป็น5นะฮะ ค่า y จากกราฟทั้ง 2 มันก็จะมีค่าเท่ากันด้วย หมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่าเราเนี่ยสามารถใช้ค่า y จากกราฟตัวไหนก็ได้ เมื่อ x เป็น 2 หรือว่า x เป็น 5 โอเคนะฮะ อันนี้เคลียร์เนาะอ่ะไปในส่วนของคำถามต่อนะ ขออนุญาตลบตรงนี้ทิ้งไปนะฮะ อ่ะ ดูต่อนะฮะคำถามของโจทย์มันให้หาอะไรนะครับมันให้หาปริพันธ์จำกัดเขตนะครับของฟังก์ชันที่เห็นในรูปนะครับโดยที่ช่วงของมันนะครับก็คือตั้งแต่ช่วง2ถึง5สังเกตตัวเลขนะครับในโจทย์เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขเดียวกับจุดตัด นะครับจุดตัด ที่โจทย์ให้เมื่อสักครู่นะครับก็คือ x เท่ากับ2แล้วก็ x เท่ากับ5นะครับอ่ะคราวนี้ ให้เราลองพิจารณาค่าที่อยู่ในไฮไลท์ตรงนี้นะครับที่อยู่ในตัวฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ลองดูสิครับว่ามันสามารถ อินทิเกรตได้ไหมนะครับจะพบว่า ดูผ่านๆนะมันทำไม่ได้นะครับอย่างตัวเนี้ย เราไม่เคย เรียนอินทิเกรตผลคูณใช่ไหมเราไม่มีสูตรมันเราก็ทำไม่ได้หรอก ตัวนี้ก็ติดการคูณเหมือนกัน อินทิเกรตไม่ได้เหมือนกันนะครับคราวนี้ทำยังไงนะครับแปลว่า โจทย์ข้อนี้ มันต้องการให้เราพิจารณาข้อความนะครับเพื่อทำการจัดรูปใหม่นะครับก็ขึ้นเลยพิจารณา ให้เราพิจารณา 2x คูณ fx บวกด้วยในวงเล็บ x กำลัง2ลบ1คูณ f prime x นะครับ พิจารณากับอะไรนะครับเดี๋ยวเรามีคำใบ้ให้นะครับให้เราลองนึกถึงสูตรดิฟผลคูณดู นะครับใครอยากลองไปทำเองกดจุดตรงนี้คำใบ้คือใช้สูตรดิฟผลคูณพิจารณาข้อความตรงนี้ โอเคนะฮะไปต่อนะ ถ้าเราสังเกตนะครับลองสังเกตตัวตรงนี้ดูนะฮะ เจ้า fx ตัวนี้ นะฮะ fx ตัวนี้เมื่อดิฟแล้วมันจะได้ f prime x โอเคนะต่อไป ถ้าเกิดว่าเราสังเกต x กำลัง2ลบ1เมื่อเราดิฟแล้วมันจะได้ 2x โอเคนะครับจากนั้นนะครับสูตรดิฟผลคูณว่าอย่างไรนะครับหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้า อะไรควรจะเป็นหน้าเมื่อเทียบกับข้อความในหน้าจอดีๆนะครับก็ ถ้าเราให้หน้าเป็น x กำลัง2ลบ1นะครับ 2x มันก็ต้องเป็น ดิฟหน้า ถูกไหม และถ้าเกิดว่าเราให้ หลังคือ fx f prime x มันก็ต้องเป็น ดิฟหลัง ถูกไหมฮะจากนั้นนะครับให้เราลอง เอามาจัดรูปเอามาสลับที่กันใหม่เพื่อให้มัน แมทกับสูตรดิฟผลคูณที่สุดนะครับเพราะว่าตัวสูตรมันใช้คำว่าหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้าใช่ไหมเอามาจัดรูปใหม่นะครับก็จะได้เป็นหน้า ดิฟหลัง บวก หลัง ดิฟหน้า อ่ะแล้วก็ลองเขียน เทียบสูตรไปด้วยนะฮะจะได้ มองเห็นกันชัดๆอ่ะหน้าดิฟหลัง บวก หลังคูณ ดิฟหน้า เห็นไหมครับว่ามันตรงกับสูตรดิฟผลคูณพอดีนะครับแสดงว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย จากโจทย์เนี่ยมันคือผลลัพธ์จากการดิฟผลคูณนั่นเอง แสดงว่าถ้านี้คือผลลัพธ์แล้วก่อนหน้านี้มันคืออะไรล่ะคือก่อนที่เราจะดิฟมานะครับแสดงว่าตัวนี้นะครับมันก็จะมีค่าเท่ากับ ตัวบนคือผลลัพธ์นะแสดงว่าก่อนหน้านั้นมันก็ต้องเป็น หน้า คูณหลังนะครับทั้งหมด เอามาดิฟก็คือทั้งหมดติดค่าพามไว้ อันนี้คือหน้าตาก่อนที่มันจะเอามาดิฟกัน นะครับ โอเคได้ถึงขั้นตอนนี้แล้วเนาะ จากนั้นนะครับเราก็ พบว่านะฮะค่าของ อินทิเกรตของ 2x คูณ fx บวก ในวงเล็บ x กำลัง2ลบ1คูณ f prime x โอ้ยาวเนาะ by dx ในช่วง 2 ถึง 5 เนี่ยแท้จริงแล้วนะครับมันก็จะมีค่าเท่ากับ อินทิเกรตของ ในวงเล็บ x กำลัง2ลบ1คูณ fx ทั้งหมดติดค่าพามไว้ by dx ในช่วง 2 ถึง 5 นั่นเอง ต่อไป เราเห็นเครื่องหมายอินทิเกรตกับเครื่องหมาย diff ไหมครับ เมื่อ2ตัวนี้มาเจอกันมันก็จะหักล้างกันพอดีถูกไหมฮะเราก็ทำการ ตัดทอนมันออกไปนะครับอินทิเกรตตัดทอนกับเครื่องหมาย diff ออกนะครับแปลว่าข้อนี้ต้องอินทิเกรตไหมไม่ต้องนะครับแต่ยังต้องแทนค่าในช่วงที่เขากำหนดคือช่วง2 ถึง 5 อยู่นะครับก็จะได้ X กำลัง2ลบ1คูณ fx นะครับในช่วง2ถึง5ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีนิดนึงมันคนละ part ละ เอาเป็นสีเขียวนะครับโอเค จากนั้นทำยังไงต่อไปนะครับก็เหมือนที่เราเรียนเรื่อง ปริพันธ์จำกัดเขตใช่ไหมพอเรา หาปริพันธ์มาเรียบร้อยปุ๊บนะครับเราก็เอาค่าในช่วงที่เขาให้มาแทนโดยเริ่มต้นที่ แทนด้วย5ก่อนแล้วก็ค่อยแทนด้วย2นะครับก็จะเท่ากับ แทนด้วย 5 นะครับ ก็จะเป็น 5กำลัง2ลบ1คูณกับ f5 ครอบวงเล็บไว้ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะครับ แทนด้วย 2 นะครับ ก็จะเป็น 2กำลัง2ลบ1คูณ f 2นะครับปิดครอบวงเล็บไว้ แล้วก็เอาช่วงหน้าลบด้วยช่วงหลังแบบนี้ พอเราแทนค่าเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะคิดเลขได้เลยนะฮะเท่ากับ 5กำลัง2ลบ1ก็ได้ 24 นะครับ คูณ f 5นะครับ เนื่องจากเมื่อ x เป็น 5 เนี่ย มันก็จะเป็นจุดตัด ดังนั้นเราสามารถใช้ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ แทนเข้าไปได้เพื่อหาค่า f 5นะครับ ก็จะเป็น 3 คูณ 5 แล้วก็ลบ 4 นะครับ 3 คูณ 5 ลบ 4แล้วก็ลบด้วยนะครับ ตัวหลังแทนด้วย 2 เนาะ2กำลัง2เป็น 4 ลบ 1 เหลือ 3 นะครับ คูณด้วย f 2 ก็เช่นเดียวกันนะครับ ค่า 2 นั้นเป็นจุดตัด x เป็น 2 ก็ได้จุดตัดเหมือนกัน แทนค่าลงไปนะครับ ก็จะเป็น 3 คูณ 2 ลบ 4 นะฮะขยับนิดนึง เท่ากับ 3 5 15 ลบ 4 เป็น 11 คูณ 24 ได้ 264 นะครับ ลบด้วย 326 ลบ 4 เหลือ 2 2 คูณ 3 ด้านหน้าได้ 6 นะครับ ดังนั้น 264 ลบ 6 ก็จะเท่ากับ 258 นะครับ ข้อนี้ก็จะตอบข้อที่ 4 นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย